เจ RegentHome Car ครับนะวันนี้คุณผู้ชมไซส์ใหญ่เลยนะครับผม Toyota Commuter ครับนะฮะเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับดีเซลนะฮะโดดเด่นครับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะฮะสีโครเมียมคุณผู้ชมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนะที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมครับคือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 3,000 ซีซีนะครับพวงมาลัยจะต้องไม่เงานะครับต้องประมาณนี้หนังยังคมอยู่นะครับแอร์นะครับผมนะแอร์เป็นแบบคลาสสิกอยู่เป็นแอร์ manual นะครับความกว้างขวางด้านหลังคุณผู้ชมครับกว้างมากนะครับเป็นทรง captain seat คุณผู้ชมเจ RegentHome Car ครับนะวันนี้คุณผู้ชมไซส์ใหญ่เลยนะครับผม Toyota Commuter ครับนะฮะเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับดีเซลนะฮะโมเดลเป็นโมเดลปี 17 คุณผู้ชมนะฮะก่อนดูคลิปเต็มนะครับรบกวนนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับคุณผู้ชมครับนะเรามาดูโรเดน exterior ด้านหน้าของตัวรถกันนะครับต้องบอกว่า Commuter นะครับเป็นรถตู้อีกหนึ่งรุ่นย่อยนะครับที่มีฐานผลิตนะมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ตัว Hiace เลยใช่ไหมรถตู้แบรนด์ toyota คือมีเยอะมากนะครับซึ่ง Commuter คือหนึ่งในแพลตฟอร์มนั้นนะครับอ่ะผู้ชมมาดูดีไซน์ด้านหน้ากันนะครับผมด้วยความโดดเด่นครับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะฮะสีโครเมียมคุณผู้ชมสวยๆพร้อมใช้งานนะครับระบบไฟของเขานะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมแต่อยากให้ดูสภาพนิดนึงนะครับไม่มีนะครับแตกรอยงาสะเก็ดหินแทบไม่มีเลยสวยๆนะครับด้านล่างมี fog lamp มาให้คู่หนึ่งคุณผู้ชมนะครับสีที่ได้มานะครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับบางๆเลยคุณผู้ชมนะฮะสวยงามมากนะฮะขยับมาทางด้านข้างคุณผู้ชมครับจะได้มาเป็นล้อแม็กนะครับขอบเนี่ยจะเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับส่วนด้านยางเนี่ยเป็นยางปีใหม่แล้วนะดอกยางยังลึกอยู่นะครับนะกระจกคุณผู้ชมครับอัตโนมือนะครับผมนะอัตโนมืออยู่นะครับผมแต่ปรับไฟฟ้านะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมอันนี้มีกุญแจมาให้นะครับเป็นแบบรีโมทเรียบร้อยเดียวด้วยนะครับนะแบบนี้คลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับสีที่ได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับมาสีสวยพร้อมใช้งานสุดๆนะอยากให้ดูโครงสร้างไม่ใช่โครงสร้างสิเขาเรียกว่าความงามของสีคุณผู้ชมครับ บางๆเลยนะครับไม่เคยผ่านการทำสีใดทั้งสิ้นเนาะก่อนไปดูข้างในคุณผู้ชมครับดูโครงสร้างนิดนึงว่าเป็นประมาณไหนนะเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ อึ๊บคุณผู้ชมดูนะครับผมเม็ดอาร์ตต่างๆนะสวยๆเลยนะครับอันนี้มีคราบนิดหนึ่งนี่เห็นไหมความเดิมคุณผู้ชมไม่เคยแกะนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมไม่เคยแกะนะอาจจะมีคราบฝุ่นอะไรบ้างนะครับแต่อยากให้ดูความเดิมนะครับถามว่าทำไมถึงกล้าเปิดให้ดูผู้ชมครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บอะไรสักอย่างเลยนะครับเอามาให้ดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับอ่ะฝั่งคนนั่งเป็นยังไงดูซินะครับผมกระดูกงูคุณผู้ชมนะฮะเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนะแทบไม่ผ่านการใช้งานมาเลยไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับซอกด้านในคุณผู้ชมนะครับน็อต เดิมนะครับเดิมเดิมเดิมเลยนะครับสวยงามมากนะครับผมนะแล้วก็ดูช่วงล่างต่อผู้ชมครับบริเวณช่วงล่างนะ โช้คต่างๆผู้ชมครับโช้คแท้เดิมโรงงานนะครับไม่มีคราบสนิม ใดๆทั้งสิ้นนะเอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากมาลอง feeling เนาะนะครับมาลองขับขี่เจ้า Commuter คันนี้นะครับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครนะครับราชบุตรตลิ่งชันเปิดทำการทุกวันนะครับตั้งแต่ช่วง 8:30 ถึง 5:30 เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผู้ชมมาหลัง 5:30 นะครับไม่เป็นไรนะครับทีมงาน Regent Home Car ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะอ่ะมาดูด้านหลังกันคุณผู้ชมครับล้อนะครับด้านหลังสีสวยคุณผู้ชมแม็กนะฮะไม่มีเบียดนะครับไม่มีเบียดเลยสวยๆพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างต่างๆแท้เดิมนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ส่วนบริเวณด้านหลังคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกลับรถอีกทีหนึ่งแล้วถ่ายให้ดูนะเพราะว่าพื้นที่ข้างหลังไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องกลับรถปุ๊บกลับหัวไปเพื่อถ่ายให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมสีขาวเดิมนะครับสวยๆกระจกพับ manual นะครับอัตโนมือยางสวยๆพร้อมใช้งานแม็กไม่มีเบียดคุณผู้ชมสภาพคือกริบมากคันนี้รถมันเข้ามานะถ้าเกิดเราเก็บงานคุณผู้ชมครับคงจะงามกว่านี้นะเอาจริงนะฮะอ่ะมาดูหน่อยซิเป็นประมาณไหนนะครับผมนี่เม็ดอาร์ตต่างๆผู้ชมครับสวยๆเลยพร้อมใช้งานนะครับใครกำลังตามหา Commuter ผู้ชมครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆผมพูดเลยนะตอนนี้เรามีสต็อกให้นะประมาณ2คันนะครับเป็นฝาแฝดเลยประมาณ2คันรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับนะอ่ะด้านในผู้ชมดูความเดิมครับไม่มีร่องรอยการแกะขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยงามมากนะฮะกระจกบางเดิมผู้ชมครับ มีม่านมาให้นะฝั่งคนขับนะครับสวยๆพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบคุณผู้ชม นะฮะไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะครับแผ่นเพจต่างๆเดิมโรงงานทุกจุดนะแล้วก็เดี๋ยวห้องเครื่องเนี่ยต้องบอกไว้ก่อน นะครับห้องเครื่องนี่จะต้องเปิดค่อนข้างที่ยุ่งยากนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่และนี่คือวิธีการดูห้องเครื่องครับว่าจะดูยังไงนะว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ของรถตู้ Commuter นะครับจะอยู่บริเวณทางด้านนี้นะครับแจ้งไว้ก่อนนะ ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมครับคือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 3,000 ซีซีนะครับเครื่องยนต์ต่างๆคุณผู้ชมเดินนิ่งๆเลยเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เดินสักครู่ครับ นะฮะคุณผู้ชมเดินนิ่งๆไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามีการรับประกันโครงสร้างรับประกันตัวถังนะครับรับประกันเครื่องต่างๆนะแล้วก็เกียร์นะครับผมคุณผู้ชมดูนี่ครับเพจสติกเกอร์ต่างๆนะครับเดิมโรงงานนะครับไม่มีการตัดแต่งตัวถังอะไรทั้งสิ้นนะ marking ต่างๆเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมใครกำลังตามหา Commuter เดิมๆคุณผู้ชมครับผมมีนะครับมาเสิร์ฟแล้วนะครับ1คันตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันต่อนะครับเป็นไงครับผู้ชมครับห้องเครื่องที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะสวยๆนะครับแห้งๆเดิมๆนะครับเดินนิ่งๆนะฮะเพจต่างๆอยู่ครบนะครับอ่ะส่วนต่อไปมาดูกันนะครับทางด้านขวามือนะล้อต่างๆผู้ชมนะครับนะสวยๆพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างต่างๆแท้เดิมแชสซีเดิมทั้งหมดนะครับสีบางเดิมเช่นเดียวกันนะครับนะอ่ะด้านนอกรอบคันประมาณนี้ผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารครับว่าออปชั่นมีอะไรมาให้บ้างนะครับไปรับชมด้วยกันเลยนะครับนะฮะขึ้นพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับนะสตาร์ทดูไปพร้อมกันเลยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับ เหยียบเบรกคุณผู้ชมบิดสตาร์ทนะครับ คุณผู้ชม เดินนิ่งมากคุณผู้ชมนะครับชึ่งเดียวติดเลยบ้าบอมากผมเบาแอร์แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะด้านใน Commuter นะครับเราเข้ามาอยู่แล้วเนาะจากเมื่อกี้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับชึ่งเดียวติดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องฟังนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมฟังเสียงเครื่องยนต์มาพร้อมกันนะครับอาจจะได้ยินไม่เอ่ยไม่แน่ใจ เครื่องยนต์นะครับเดินนิ่งๆคุณผู้ชมครับนะคุณผู้ชมครับมาดูดีไซน์พวงมาลัยกันนะฮะดีไซน์เป็นดีไซน์4ก้านนะครับนะโลโก้ toyota ชัดเจนนะครับไม่มีในส่วนของคราบลอกหลุดนะครับผมนะพวงมาลัยนะครับตามเลขไมล์คุณผู้ชมครับเลขไมล์คันนี้ประมาณ 170,000 กิโลนะครับพวงมาลัยจะต้องไม่เงานะครับต้องประมาณนี้หนังยังคมอยู่นะครับ test แตรหน่อย แตรที่ได้มาเป็นแตรลมนะครับคุณผู้ชมครับนะแล้วก็เกียร์นะครับเลขไมล์คันนี้170,000นะเกียร์ต้องเป็นประมาณนี้ครับหัวเกียร์ต้องไม่เงานะครับและเกียร์ที่ได้มาคุณผู้ชมครับหายากมากๆเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะครับผมนะสวยๆเลยพร้อมใช้งานนะครับเบรกมือผู้ชมครับอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับวิธีการใช้งานไม่ยากครับจะมีสลักให้กดนะครับผมกดดึงกดแล้วก็หมุนครับปล่อยไปนะครับจะเป็นการปลดล็อกเบรกมือนะครับเมื่อจะล็อกเบรกมือผู้ชมครับเพียงแค่ดึงขึ้นมาเบาๆแล้วก็บิดครับ แค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากเลยสำหรับตัวเบรกมือของทาง Toyota Commuter นะ เครื่องเสียงคุณผู้ชมครับที่เขามีมาให้นะฮะจากโรงงานนะฮะจะเป็นเครื่องเสียงแบบคลาสสิกอยู่นะครับฟังพวกวิทยุต่างๆ FM ได้นะครับเสียบสาย AUX ได้นะฮะ test เสียงหน่อย
Two people, there's a spark between. One gets torn apart. One gets a broken.
ประมาณนี้คุณผู้ชมครับนะฮะเสียงเบสแน่นๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูคลิปผมแล้วนะครับอยากได้จอ Android คุณผู้ชมครับไม่ยากเลยนะครับ at sign ด้านล่างคุณผู้ชมครับ at sign นะฮะ YT Legend ได้เลยนะครับแจ้งแอดมินได้เลยนะครับแคปหน้าจอไปนะครับบอกว่าดูคลิปของคุณเจไปแล้วอยากได้จอ Android ครับทีมงานทีนี้ทอมคาครับยินดีอัปเกรดจอ Android ให้คุณผู้ชมนะครับนะส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับระบบแอร์นะครับผมนะแอร์เป็นแบบคลาสสิกอยู่เป็นแอร์ manual นะครับแรงลมแอร์ฟังมาพร้อมกันคุณผู้ชม แอร์ไม่ได้เย็นนะคุณผู้ชมครับแอร์หนาวเลยนะ Commuter คันนี้นะครับแอร์เย็นมากนะฮะตรงกลางคุณผู้ชม นะฮะมี cup holder มาให้นะครับ2ตำแหน่งแบบนี้นะครับสามารถเป็นทั้งที่วางแก้วได้หรือเป็นเบาะอีกที่นั่งนึงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่ยกขึ้นมาแค่นี้เองก็เป็นเบาะได้อีกหนึ่งที่นั่งแล้วเนาะกระจกคุณผู้ชมครับตัดแสงแบบ manual นะครับสวยๆพร้อมใช้งานคอนโซลกลางวัสดุต่างๆนะครับสวยงามไม่มีแตกรายงานนะครับมีสะเก็ดคราบกาวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเก็บให้นะฮะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับนะรวมๆแล้วครับด้านหน้านี่คือสวยงามพร้อมใช้งานสุดๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับเพราะว่ารถตู้นะครับไฮไลท์อยู่ห้องแถวด้านหลังนะเราไปดูพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าด้านหลังนี่จะสวยงามขนาดไหนแล้วก็กว้างขวางขนาดไหนไปดูด้วยกันเลยครับคุณผู้ชมครับนะเรามานั่งด้านหลังกันดูดีกว่าครับว่า feeling จะเป็นประมาณไหนนะครับผมประตูใช้งานได้ปกตินะเปิดสุดนะครับนะปิดได้สุดปกติทุกอย่างนะครับ ล็อกได้ปกติทุกอย่างนะฮะมาดูนะครับผมห้องด้านหลังกันดีกว่านะครับนะอย่างที่เห็นสังเกตได้ชัดคุณผู้ชมครับเบาะที่เขามีมาให้นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจสุดแสนจะพรีเมียมนะครับสภาพนี่คือสวยมากพร้อมใช้งานนะครับนะแล้วก็ความกว้างขวางด้านหลังคุณผู้ชมครับกว้างมากนะครับเป็นทรง captain seat คุณผู้ชมสวยๆพร้อมใช้งานนะครับวัสดุเนี่ยคือพรีเมียมมากนะครับเป็นทรง VIP เลยนะครับนะใครกำลังตามหารถยนต์นะครับรถตู้สีนะครับที่มีความอเนกประสงค์นะฮะแล้วถ้าเกิดได้จากเราไปนะ แทบไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยผู้ชมครับหรือถ้าเกิดผู้ชมเนี่ยอยากให้ผมแต่งอะไรเพิ่มให้นิดนึงได้ไหมเนี่ยเรายินดีอัปเกรดให้นะครับนะนี่เบาะคู่แถวแถวหน้านี่สวยงามตึงๆพร้อมใช้งานนะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งด้านหลังให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นประมาณไหนเนาะแล้วที่สำคัญนะครับปัญหาของรถตู้ส่วนใหญ่นะฮะแอร์ จะไม่เย็นนะครับแต่คันนี้ผู้ชมครับ แอร์หนาวผู้ชมไม่ได้แอร์เย็นนะแอร์หนาวเจี๊ยบเลยนะครับแอร์เย็นๆเลยสำหรับตัว Commuter คันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไปนั่งด้านหลังให้ดูนิดนึงดีกว่านะครับว่าจะกว้างขวางสักเพียงใดนะครับนะคุณผู้ชมครับมาดูเบาะแถวนี้กันนะฮะซึ่งผมชอบส่วนตัวนะครับการโดยสารรถตู้นะผมชอบนั่งตรงนี้ที่สุดเลยนะครับเพราะว่าอะไรมันจะอยู่ตรงกลาง space ตรงกลางพอดีนะครับแล้วก็พื้นที่ legroom ต่างๆนะครับคือกว้างขวางมากแล้วเบาะของเขานะครับที่ผมมีมาให้นะคุณผู้ชมสามารถปรับพนักพิงนะครับแบบนี้ได้เลยเป็นไงคุณผู้ชมเดินทางไกลไม่อยากจะพูดเลยนะจะสบายขนาดไหนนะฮะนะแล้วก็เบาะทั้งทุกที่นั่งเลยนะครับสภาพคือสวยกริบพร้อมใช้งานสุดๆนะฮะใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับไม่มีอันไหนแตกรายงานใดๆทั้งสิ้นเนาะกลิ่นหอมกลุ่นคุณผู้ชมไม่มีกลิ่นอับใดๆทั้งสิ้นนะอ่ะลองนั่งแถวอีกแถวนึงกันหน่อยซิเป็นประมาณไหนนะครับผมมองว่ามันไม่ได้อึดอัดเลยมันขึ้นลงสะดวกมากขยับตัวง่ายมากคุณผู้ชมนะฮะอ่ะนี่เบาะแถว3คุณผู้ชมกว้างขวางเช่นเดียวกันนะครับปรับพนักพิงได้ทุกที่นั่งนะครับย้ำว่าทุกที่นั่งนะปรับแบบผมแบบนี้ได้เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากซึ่งราคาของเราที่เรามาจำหน่ายนะคุณผู้ชมผมกล้าพูดเลยนะราคาผมดีที่สุดในท้องตลาดเมื่อเทียบกับเลขไมล์และคุณภาพคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรานะฮะไปฟังราคากันดีกว่าราคา rate ผ่อนนะครับแล้วก็โปรโมชั่นที่เรามีมาให้ไปดูด้วยกันเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับผมนะระบบไฟผู้ชมครับเป็นระบบแบบฮาโลเจนนะครับแต่แสงสว่างผู้ชมครับชัดเจนนะฮะและสภาพคือพร้อมใช้งานสุดๆนะครับไม่มีแตกนะครับผมสวยๆพร้อมใช้งานทั้งสองฝั่งนะครับดู ความเดิมผู้ชมครับสวยๆพร้อมใช้งานนะครับไม่มีสะเก็ดหินติดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับกระจกด้านหลังตรงรุ่นมีมาให้นะครับพร้อมกับไฟเบรกตรงที่3ผู้ชมครับมีมาให้เช่นเดียวกันปันฝนหลังนะครับใช้งานได้ปกตินะครับนะแล้วก็เปิดดูโครงสร้างเส้นน้อยครับฝาท้ายเป็นแบบแมนนวลอยู่นะครับเปิดมาผู้ชม นะฮะโช้คซับแรงต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติครับผู้ชมนะฮะไม่มีงอแงนะฮะสวยๆพร้อมใช้งานนะครับสภาพคือกริบมากผู้ชมนะฮะแล้วให้ดูความเดิมผู้ชมครับด้านในเบาะหนังสีเบจสวยๆนะครับพื้นเป็นพื้นไม้นะครับแล้วก็ marking ต่างๆนะสวยๆเดิมโรงงานนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นอะไรบ้างนะครับเพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับเราทำการ ล้างเนื้อล้างตัวเล็กน้อยแล้วก็มาจอดถ่ายผู้ชมดูเลยนะครับนะอ่ะฝาท้ายผู้ชมนะครับไม่มีโดนมานะครับรูปมาผู้ชม เนียนๆนะครับผมมี feeling แบบมีความนุ่มแล้วก็แข็งในระดับหนึ่งนะครับจิกไป มีรอยเล็บชัดเจนนะครับนะสำหรับใครที่กำลังตามหา Commuter ครับผมหามาให้แล้ว 1 คันแน่นะสวยๆเลยเอ้ยไม่ใช่สิมีเข้ามา 2 คันเลยผู้ชมนะสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรานี่ครับไปดูส่วนต่อไปกันต่อครับกับ Commuter คันนี้เครื่อง 3,000 ตัวดีเซลครับเป็นไงบ้างครับผู้ชมครับนะฮะกับ Commuter วันนี้ที่ผมนำมาให้ดูนะครับผมนะซึ่งราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่เพียงแค่ 785,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับกับ rate ผ่อนนะฮะกรณีฟรีดาวน์นะครับของน้องเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 15,000 ถึง 16,000นะครับนะหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับอยากให้ดอกเบี้ยหรือ rate ผ่อนนะครับลงมาอีกสักเล็กน้อยนะฮะรบกวนวางดาวผมเล็กน้อยคุณผู้ชมครับ rate ผ่อนนะเผลอๆนะ 13,000 ผมทำให้ได้ด้วยนะครับนะแล้วทาง Regent Home Car ครับยังมีส่วนของโปรโมชั่นให้นะครับโปรโมชั่น 6.6 สุดแสนคุ้มค่านะครับนั่นก็คือการดูแล service นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับสูงสุดถึง 1 ปีเต็มเลยนะครับมูลค่าน้ำมันเครื่องผู้ชมครับครั้งหนึ่งใน 2,000 กว่าบาทนะปีหนึ่งก็ลองคูณเอาแล้วกันว่าจะเป็นกี่บาทนะครับนะเรายินดีแถมให้คุณลูกค้าเลยนะครับเงื่อนไขเพียงแค่อย่างเดียวเลยผู้ชมครับแคปหน้าจอผมไปเนี่ยแล้วส่งไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ครับ @ นะครับ YTDJ หรือติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยครับเบอร์ 089 นะครับ458 8661 ครับติดต่อคุณราชันได้เลยนะครับ CEO ของทาง Regent Home Car นะครับนะหากชอบคลิปนี้คุณผู้ชมครับรบกวนนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อที่ให้คลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับวันนี้ผมเจนะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ